คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็น งานที่เราทั้งหลายได้มาพบกัน ก็เกือบจะทุกปีเนาะ ปีไหนที่เรามีโอกาสมีเวลาว่าง ไม่เจ็บป่วยไม่ล้มหมอนนอนเสื่อเราก็ได้มาร่วมกัน หลายปีที่เราได้จัดงานขึ้นตั้งแต่หลวงปู่โจมสุจิตโต ท่านได้ละจากพวกเราไป ก็ได้มีการจัด วันบูรพาจารย์ขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นงานที่เราทั้งหลายได้มาระลึกนึกถึงคุณงามความดี โดยเฉพาะท่านพระอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์สมภพ โชติปัญโยถือว่าท่านได้ เป็นผู้บุกเบิก ในการสร้างวัด คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะ แต่อาตมามาอยู่ใหม่ๆก็ พากันมาปลูกต้นไม้ หาม ฟาง ขุดหลุมทุกอย่าง ต้นไทรต้นอะไรแถวนี้แหละ ตั้งแต่อยู่ที่เพ มาปลูกแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ เพื่อครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาท ส่วนหนึ่งที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็ เพราะครูบาอาจารย์ได้มาอยู่กับท่าน ได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติ ในหลายสิ่งหลายๆอย่าง เหมือนกับท่านเป็นพ่อคนหนึ่ง ที่ท่านได้การอบรมสั่งสอน ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สถานที่แห่งนี้ เป็นที่ของชาวบ้าน ที่เขาใช้ประกอบสัมมาอาชีพ ในการปลูกข้าวก็ดีในการทำไร่ นั่นก็คือประโยชน์ส่วนหนึ่งที่มีทางด้านร่างกาย แต่ท่านพระอาจารย์อยากให้เกิดประโยชน์ทางด้านจิตใจ ก็เลยได้พาลูกศิษย์ ผู้ที่มีศรัทธาได้สร้างสถานที่ จากท้องไร่ท้องนาธรรมดาเป็นสถานที่นาบุญอันยิ่งใหญ่ ทำให้เราได้มีเนื้อนาบุญมีนาบุญ และสำคัญที่สุดคือถวายเป็นพุทธบูชา เราอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้เดินทางมาร่วมในการประพฤติในการปฏิบัติ เรียกว่ามาหาคุณค่าให้เกิดขึ้นกับชีวิต เพราะ ถ้าทำเป็นไร่เป็นนาในการเลี้ยงชีวิต ปลูกยางปลูกมัน ปลูกข้าว อันนี้ได้แค่เลี้ยงทางด้านร่างกาย แต่ถ้ามาถวายเป็นพุทธบูชาเป็นสถานที่ประพฤติเป็นสถานที่ปฏิบัติ อันนี้จะเป็นเนื้อนาบุญคนทั้งโลก ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้มองการไกลได้เห็น ว่าต่อไปบ้านเมืองเมืองก็จะ มีผู้คนมากขึ้น สถานที่ที่รองรับผู้ที่มาประพฤติมาปฏิบัติ ลิเกก็จะคับแคบ ก็เลยได้ขยายสถานที่มาถึง ไตรสิกขา ให้เราได้มาอยู่ตรงนี้ นี่คือส่วนหนึ่งว่าสาระชีวิตของเรา เราจะต้องทำให้มีที่พึ่ง ให้มีที่พึ่งกับด้านจิตวิญญาณกับด้านจิตใจ เพราะชีวิตของเราจะต้องรับผิดชอบ โลกนี้ก็ต้องอาศัยการประกอบสัมมาอาชีพการเลี้ยงชีวิตด้วยศีลด้วยธรรม โลกหน้าเราจะต้องรับผิดชอบ ด้วยอาศัยหลักธรรมทางพุทธศาสนา ฉะนั้นถือว่าเราทั้งหลายมองเห็นประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์ทั้งสอง ตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลสยังเวียนว่ายตายเกิด เราก็จะต้องอาศัยคุณงามความดีอาศัยการประพฤติอาศัยการปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้จึงสำคัญในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงได้ ยังประโยชน์ในโลกนี้ให้เกิดขึ้น และยังประโยชน์ในโลกหน้าให้เกิดขึ้นเรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งสอง ท่านได้ตรัสไว้ในธรรมปหานว่า เมื่อใดเธอมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ตน ก็สมควรแล้วนั่นเทียวเพื่อที่จะยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เมื่อใดเธอมองเห็นประโยชน์ของส่วนรวมประโยชน์ของสังคมหรือประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย ก็สมควรแล้วนั่นเทียวเพื่อจะยังประโยชน์ตนประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ของสองฝ่ายให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาท ฉะนั้นพุทธศาสนาจึงรับผิดชอบชีวิตในโลกนี้ และรับผิดชอบชีวิตในโลกหน้า ในโลกนี้จะต้องอาศัย กัลยาณมิตร มิตรที่ดีที่คอยแนะนำพร่ำสอน แม้ครูบาอาจารย์ท่านจะพูดไม่ได้ แต่หลักธรรมที่ครูอาจารย์ท่านได้ถ่ายทอดไว้เป็นเทปเป็นซีดี เป็น เอ็ม พี สาม ใน YouTube ใน เฟซในอะไรต่างๆเราสามารถที่จะฟังได้ แล้วเป็นหลักธรรมที่ เอามาจากพระไตรปิฎกมีหลักฐานอ้างอิง นี่ถือว่าจะหาบุคคลที่ได้ แสดงธรรมงดงามและงดต้นงดงามที่สุด อาจจะมีอยู่แต่มันมีน้อย อาจารย์ของเราถือว่าสุดยอด แม้ท่านบอกว่าท่านไม่ได้จบอะไรจบแค่ป สี่ ป สี่ไม่รู้ว่าจบหรือไม่จบบอกเลย แต่ความรู้ท่าน มันเกินระดับด็อกเตอร์ คือการศึกษาการค้นคว้าการประพฤติการปฏิบัติ นี่แหละจึงถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือ เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ เป็นที่พึ่งอันสูงสุดคือครูบาอาจารย์ที่เราทั้งหลาย ได้มาแสดงออกถึงความเคารพ รู้จักคุณค่าของครูบาอาจารย์ ในทางพุทธศาสนาท่านยังตรัสว่านิมิตตังสาธุโนปานัง กตัญญูกตเวทิตา อันนี้คือสิ่งที่เราทั้งหลายควรที่จะระลึกไว้ ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายเป็นนิมิตหมายของคนดี ดูคนดีดูที่ความกตัญญูกตเวที บุคคลนั้นแม้จะเรียนหนังสือไม่เก่ง ไม่ได้จบปริญญาไม่ได้จบด็อกเตอร์ แต่ถ้ารู้จักบุญคุณของพ่อแม่มีความกตัญญูกตเวทีตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ ตอบแทนบุญคุณของครูบาอาจารย์ นั่นแหละจึงถือว่า เป็นคนดีในทางพุทธศาสนา ที่เขาบอกว่า ในสมัยก่อนเขาแบ่งโลกไว้สามจำพวก อภิชาตบุตร อนุชาตบุตรและก็อวชาตบุตร ในบททั้งสามประเภทนี้เขาแบ่งกัน ว่าบท ที่ดีกว่าพ่อกว่าแม่บทที่เสมอพ่อเสมอแม่ บทที่เลวกว่าพ่อกว่าแม่ ที่เขาตัดไว้ แต่ในทางพุทธศาสนาท่านบอกว่ามีอีกบุตรชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าเศรษฐบุตร คือบทที่ประเสริฐ บทที่ประเสริฐ บทที่ประเสริฐนั่นคือบทที่เชื่อฟัง บทที่ดูแลตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ บทที่ ให้ความอนุเคราะห์ดูแล เลี้ยงดูทางด้านร่างกายและก็ทางด้านจิตใจ ส่วนบทสามประเภทนั้นยังไม่ได้เป็นเครื่องวัดว่าดีหรือไม่ดี แม้จะบอกว่าอภิชาตบุตรบุตรที่ยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่ เขาคำนวณจากการมีตำแหน่งหน้าที่อาจจะสูงกว่าพ่อกว่าแม่ พ่อแม่อาจจะทำไร่ทำนาเป็นชาวไร่ชาวนาทำสวน แต่ลูก ทำงานราชการมีหน้ามีตาได้เป็นใหญ่เป็นโต ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรคือบทที่ยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่ ส่วนอนุชาตบุตรนั้นก็คือบทที่เสมอพ่อเสมอแม่ คำว่าบทที่เสมอพ่อเสมอแม่คือพ่อแม่เป็นครูลูกก็เป็นครู พ่อแม่เป็นตำรวจลูกก็เดินทาง เดินทางตามปฏิปทาเป็นตำรวจ พ่อแม่เป็นชาวไร่ชาวนาลูกก็เป็นชาวไร่ชาวนา อันนั้นเรียกว่าอนุชาตบุตร ส่วนอวชาตบุตรก็คือบทที่เลวกว่าพ่อกว่าแม่ บทที่เลวกว่าพ่อกว่าแม่ก็คือพ่อแม่ทำงานราชการแต่ลูก ไม่สนใจในการศึกษาเล่าเรียน กลับเป็นคนสำมะเลเทเมาไม่เดินตามทางพ่อแม่ เอาไปมากินเหล้าสูบ บุหรี่สูบยากัญชาฝิ่นเฮโรอีนติดยาพวกยาบ้าต่างๆไม่มีงานมีการทำ ไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่เพราะบางทีพ่อแม่ เลี้ยงดู ดีเกินไปเอาใจเกินไป ลูกไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีหน้าที่ พ่อแม่เป็นตำรวจพ่อแม่เป็นครูพ่อแม่เป็นแพทย์เป็นหมอก็ไม่ได้เอาตามพ่อตามแม่ กลับเป็นคนสำนวนเนทีนอนเพราะ พ่อแม่มีเงินมีทองมากก็ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับลูกลูกเรียนไม่จบก็เลยไม่ได้ทำงาน มีแต่ขอพ่อขอแม่อยู่ตลอดเวลานั่นเรียกว่าอาภาชาตบุตร บุตรที่เรียนขอพ่อขอแม่ นั่นคือเขาเขาแยกกัน แต่พระเจ้าท่านบอกว่ามีบุตรชนิดหนึ่งที่เรียกว่าบุตรที่ประเสริฐก็เรียกเศรษฐบุตร เศรษฐบุตรนั้นไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบถึงด็อกเตอร์ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบปริญญา ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แต่บุตรนั้นเป็นบุตรที่เชื่อฟัง บุตรนั้นเป็นบุตรที่ดูแลพ่อแม่ บุตรนั้นเป็นบุตรที่ คอย ดูยามเจ็บไข้ได้ป่วยดูแล ดังนั้นความหวังของพ่อของแม่ไม่มีอะไรมาก ขอแต่ว่าให้ลูกนั้นได้ดูแล เอาจิตเอาใจใส่ จึงบอกว่าความหวังของพ่อแม่มีอะไรบ้างยามแก่เฒ่า หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวา หวังให้ ลูกช่วยติดตามขณะสิ้นใจ แค่นี้ความหวังของพ่อของแม่ เมื่อยามแก่ยามเฒ่าหวังให้ลูกมาคอยรับใช้บ้างดูแลถามสารทุกข์สุขดิบมีอะไรก็ เอามาฝากพ่อฝากแม่อย่างวันแม่อย่างวันพ่อที่ผ่านมาวันนี้ ลูกทั้งหลายได้คิดถึงบุญคุณของท่านไหม มีอาหารการกินอะไรให้ท่าน หน้าหนาวท่านอยู่อย่างไรท่านหนาวไหม หน้าร้อนท่านร้อนไหมท่านมีพัดลมไหมท่านมี อะไรที่ของใช้จำเป็นไหม ท่านชอบอาหารอะไรก็หาให้ท่านตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เรียกว่ายามแก่เฒ่าหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ไม่ใช่ว่าจะหาตอนนอนในโรงพยาบาล โรคบางคนตอนพ่อแม่อยู่ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ได้สนใจ แต่พอเห็นพ่อแม่นอนอยู่โรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วย จึงไปเยี่ยมไปให้กำลังใจนำอาหาร ผลไม้ ที่ท่านชอบ เอาไปฝากท่านไปให้ท่านกินได้ว่า คนที่นอนโรงพยาบาลมันจะกินได้ไหม ลิ้นมันตายตัวแห้ง บักขามหวานกับบ่มักแล้ว บักส้มเขียวหวานกับบ่มักแล้ว ตับหมูตับไก่นะจะมากินเลยเด้อ คนที่นอนอยู่โรงพยาบาลมันจะกินอะไรมันก็กินไม่ได้ นี่คือเราดูแลไม่ถูกกาลไม่ถูกเวลา ถ้าเอาไปท่านตอนที่ท่านยังมีเรี่ยวมีแรงมี ไม่ได้เจ็บแค่ได้ป่วยท่านคงจะดีใจ นี่แหละจึงบอกว่าเรา บางที ให้ไม่ถูกกาลไม่ถูกเวลา เยี่ยมก็ไม่ถูกกาลไม่ถูกเวลา แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีอยู่ บางคนก็ยังมาทันอยู่ที่โรงพยาบาล แต่บางคนมาไม่ทันเพราะหน้าที่การงาน มาทันตอนนอนที่อยู่ ที่อยู่ในโรงแล้ว ถึงกระนั้นก็ยังไป แต่งสำรับกับข้าวอาหารที่ดีๆไปฝาก แล้วก็เอามือไปเคาะโลง แนวจะมักเด้อมันว่า แม่เอ้ยมากินให้แน่เลย แล้วไปเคาะแล้วท่านจะได้อะไร ถ้าท่านพูดได้ท่านบอกว่ามาให้กูอย่างยามนี้กูกินบ่ได้แล้วกูตายแล้ว มึงจะเพิกหลายแล้วสิเรา แต่ท่านก็ไม่มีโอกาส ที่จะได้พูด นี่ก็คือบอกว่ายามแก่เฒ่าจึงหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้เจ็บไข้ได้ป่วยหวังให้เจ้าเฝ้าดูแลและรักษา ยามเจ็บไข้ได้ป่วยหวังให้ลูกมาดูแลมันเป็นยานะ เป็นยาอาตมาเคยไปเยี่ยมคนป่วยคนเฒ่าอยู่โรงพยาบาล บางคนนี่มีลูกมีหลานมาห้อมล้อม ดีใจมีลูกมีหลานมา เยี่ยมมาให้กำลังใจ การเจ็บไข้ได้ป่วยมันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วคือกำลังใจ ยิ่งเห็นพระสงฆ์เจ้ามาเยี่ยมโอ้เกิดกำลังใจ แต่พอไปดูบางคนนอนอยู่คนเดียว ไม่มีใครสนใจ วันนั้นอาตมาไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลราศีสลาย คนแก่คนเฒ่าอยู่ด้วยกันสองคนอาตมาไปสองครั้งสามครั้งก็ยังเห็นสองคนไม่เห็นลูกมาเยี่ยม ไปวันหลังเห็นภรรยาแกหัวกลมๆก็เลยถามว่ายายเป็นอะไร เจ้าเป็นยังไงยาย ลมแล้ววะ ลมแล้วมันหนักหลาย บ่มีคนมาลูกก็ใส่ละ ลูกเหตุการณ์ในกรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดสองคนสามคนก็ไม่เคยมาเยี่ยม นอนเฝ้าเราอยู่นี่สิเป็นเดือนแล้ว ทีนี้คนแก่คนเฒ่าดูแลกันมันวิ่นลงมา วิงเวียนศีรษะแล้วก็ล้มพอดีหัวไปฟาดกับเตียงคนป่วยอยู่ข้างๆหัวกับบอมซ้ำนั้นโอ้ย คือเป็นบาปเป็นกรรมที่น้อยยายเอ้ย ถ้าใครที่เฝ้าใครจะไปสิตายก่อนไปแล้ววะ ถ้าขนอยสิตายก่อนเราแล้วสิตายก่อนขนอยกับพวกดอกเดียวนี่มันสั่นพ่อๆกันนะถ้าใครเฝ้าใครดอก นี่ โลกมีอยู่แต่ว่าไม่ได้เห็นความสำคัญ อย่างนี้ก็มีนะคนเราคนก็คือกัน แต่พอไปดูเตียงข้างๆเจ้าว่านมเจ้าว่าผลไม้เจ้าว่ากระเช้าแบนอะไรเต็มอยู่ แต่สำหรับยายคนนั้นไม่มีอะไรเลย มีแต่แกอยู่กับสามีแกก็ นอนอยู่ตรงนั้นก็เป็นเกือบจะเป็นเดือนแล้วแต่ไม่มีลูกมา มันมาก็เดี๋ยวมันก็ไปละอาจารย์เอ้ย จะเป็นบาปเป็นกรรมยังกันหน่อยดอก นี่ชีวิตของคนเราไม่ไม่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นจึงฝาก ไว้ว่ายามแก่เฒ่าหวังให้เจ้าเข้าวัดใช้ ยามเจ็บไข้ป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้าดูแลรักษาจะเป็นยา ยามเมื่อถึงวันตายวายชีวหวังให้เจ้าช่วยปิดตาอาสิ้นใจ พอใกล้จะตาย อยากจะเห็นลูก พ่อแม่นี่ถ้าลูกดีพ่อแม่ตายตาหลับ แต่ถ้าลูกไม่ดีลูกไปติด ยาเสพติดลูกอยู่ในคุกในตาราง ถามพ่อถามว่าพ่อแม่จะหลับไหมหลับก็ลงในมือ พ่อแม่เนี่ยหลับตาตายตาไม่หลับเพราะ เห็นลูกมาแต่ว่า คนหนึ่งอยู่ในคุกในตาราง พ่อแม่ก็ตายตาไม่หลับก็เป็นห่วงอยู่ยังไงเนาะลูกคนนั้น ก็เลยไม่ได้ปิดตาพ่อแม่ยามสิ้นใจ แต่ถ้าลูกดีทุกคน พ่อแม่ไม่ได้เป็นห่วงแค่นี้ พ่อแม่ก็ตายตาหลับ นี่คือความหวังของพ่อของแม่ จะทำอย่างไรจึงจะให้เราได้รู้จักว่า สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่รู้จักพาลูกพาหลาน นำลูกหลานเข้า วัด คอยสั่งสมอบรมทีละเล็กละน้อย เขาบอกว่าถ้าลูกไม่ดีอย่าเพิ่งไปโทษเด็ก เรามีเวลาเลี้ยงดู ลูกมากน้อยขนาดไหน เรามีเวลาสั่งสอนลูกมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวนี้พ่อแม่ไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกเอาโทรศัพท์เลี้ยงลูกเอาสื่อเลี้ยงลูก ลูกออกมาลูกเกิดมาก็ มันเอาตามสื่อต่างๆสอน ฉะนั้นถ้าลูกไม่ดีอย่าเพิ่งโทษ โทษคนอื่นให้โทษตัวเองก่อนเพราะเราไม่สามารถที่จะสั่งสอนและดูแลลูกของเราได้ พระเยซูมาก็เลยฟังผู้หญิงคนหนึ่งแกพูด บอกว่าลูก ด่าแก ด่าอะไรบอกว่าลูกอยากได้โทรศัพท์ไอโฟน ลูกอยากได้โทรศัพท์ไอโฟน สิบห้า Pro Max ซึ่งราคานั้นน่าจะอยู่สี่ห้าหมื่นนะ แกก็ส่งลูกเรียนยังไม่จบ ฐานะก็ไม่ดีบอกว่าพ่อแม่ไม่มีเงินซื้อให้หรอกเพราะว่ามันแพงเกินไป เอายี่ห้ออื่นอย่างอื่นได้ไหมมันก็โทรได้เหมือนกันถ่ายรูปก็เหมือนกัน แต่ลูกก็ไม่ยอมเลย มันบอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่เอาจะเอายี่ห้อนี้ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อให้แล้วจะทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมาทำไม บางทีมันบอก แค่โทรศัพท์ยังไม่มีปัญญาซื้อให้แล้วทำให้ฉันได้เกิดขึ้นมาทำไม โอ้มันเจ็บปวดไหม มันเจ็บปวดไปในดวงใจคิดว่าถ้าเป็นเราเราจะคิดยังไง แค่ส่งลูกเรียนวันหนึ่งก็ไม่รู้ว่า เงินจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าเทอม ค่าน้ำมันรถค่ากินค่าอะไรต่างๆแล้วอย่างบ้านนอกของเราทำไร่ทำนา เงินสี่ห้าหมื่นจะมาจากไหน แม่ก็เลยบอกว่าโอ้เอายี่ห้ออื่นก็ได้นะมันบ่แพง เอาบ่บ่เอา มีปัญญาเฮ็ดให้ข่อยเกิดขึ้นมา บ่มีปัญญาซื้อให้ข่อยบ่มันว่า โอ้เจ็บปวดเลยเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ลูกทั้งหลายนี่กำลังไม่รู้จักบุญคุณของพ่อของแม่เพราะขาดอะไร เพราะขาดศีลขาดธรรมเพราะขาดการแนะนำคำสอนคือตามใจจนเกินไป ตามใจลูกจนเกินไปในที่สุดเราก็ไม่สามารถที่จะบอก ไม่สามารถที่จะสอนมันได้เขาเรียกว่า ไม้อ่อนมันดัดง่ายไม้แก่มันดัดยาก เพราะถ้าเราตามใจมันตั้งแต่เด็กๆมันจะได้ใจ สุภาษิตที่บอกว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี มันยังใช้ได้อยู่ ถ้าไม่กำราบถ้าไม่ตีไม่บอกไม่ อบรมดีๆโตแล้วค่อยบอกมันบอกไม่ได้หรอกเพราะไม้แก่มันดัดยาก ฉะนั้นศีลธรรมจึงควรที่จะทำให้มีอยู่ในจิตใจของเราเราคอยพยายามบอกลูกบอกหลาน เอาลูกหลานเข้าวัดบ้างวันพระวันศีล ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนยังไม่มีความเจริญพ่อแม่จะพาลูกหลานเข้าไปวัด ที่พระอาจารย์ท่านบอกว่าเสียงงูของเปิดหัวหำทำความดี ยามวันศีลวันพรบาปบุญให้มันหู ญาผู้เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรธรรมเป็นผู้นำส่งให้จิตใจได้แจ่มใส งูงงของเปิดหัวหำทำความดียามวันศีลวันยามวันศีลวันพระบาปบุญกับมันหู ญาผู้เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรธรรมเป็นผู้นำส่งให้จิตใจได้แจ่มใส บอกเลย เสียงของเสียงของวันพระเด้อสิพาไปเล่นวัดไปทำบุญในวัดเด้อ ละบาปความชั่วอย่าไปทำวันพระวันศีลให้งดเว้นจากบาปจากกรรม สมัยก่อนเขามันพอไปสีเลย ทำงานก็หยุดงาน อาตมามีโอกาสขึ้นไปที่ อำเภอกัลยาณิวัฒนา ที่เชียงใหม่ หมู่บ้านแม่แดดแม่แดดน้อยอำเภอกัลยาณิวัฒนามีเพื่อนไป สร้างวัดอยู่ตรงนั้น วันพระนี่ก็จะหยุดงานกัน วันพระก็ไม่ทำงานหยุด ไม่ทำงานไม่ไป ทำไร่ทำอะไรหยุดอยู่วัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้าน บางคนก็เข้าวัดบางคนก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ทำงานบอกว่าวันพระนี่หยุด โอ้ยเกิดตามปีตามคองเลย ลูกหลานบางทีก็เข้าวัดปฏิบัติธรรม นี่คือส่วนหนึ่งว่าเราจะต้องรู้จักวันศีลวันพระบาปบุญกับมรหูยากผู้เจ้าปฏิบัติธรรมเพียรธรรม เป็นผู้นำส่งให้จิตใจได้แจ่มใส จิตใจเราจะแจ่มใสเพราะการรู้จักบาปรู้จักบุญ แต่ก่อนถ้าพ่อเฒ่าบอกว่ามันคล่ำ พ่อละยางโหลดมันบอก อย่าไปยางขวม หัวกันไดอย่างสันสีมันคล่ำเด้อ อาตมาจำได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆพอถึงวันพระ พ่อแม่ก็จะบอกว่าเก็บดอกไม้เด้อ ไปบูชาหิ้งพระ ไปบูชาหัวคันได ทำไมจึงบูชาหิ้งพระทำไมจึงบูชา ขั้นได เพราะบันไดเราข้ามขึ้นข้ามลงทุกวันให้รู้จักคุณค่าของบันไดตรงนี้ ไปกราบหัวขั้นไดแล้วจะมาในห้องวันพระ เอาดอกไม้ขึ้นไป บูชาที่หิ้งพระ บ่มีหยังหรอกมีข้าวปั้นเดียวเท่านั้น ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งไปไว้หิ้งพระ เมื่อดีก็ดีกันวนไล่กันยันลงมาหลวงนี้ แต่กราบไหว้พระแล้วก็มากราบหัวคันได ถามว่ากราบทำไมหัวคันได เพิ่นบอกว่าเขาข้ามขึ้นข้ามลงขอโทษขอขมาเพิ่น เขาไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าต้องข้ามขึ้นข้ามลงเพราะบันไดมันสถานที่ที่เราเหยียบย่ำอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้มีอยู่บ่ยาย คันไดก็บ่มีซ้ำแม่นบ่หอคันไดก็บ่มี มีแต่บ้านชั้นเดียว น้ำท่วมมากก็หอบของหนีก็บ่ทัน เพราะว่าสร้างสองชั้นบ่แม่นคนไปอยู่เด้ นี่คือมันสภาวะสภาพจิตใจของคนเราเปลี่ยน อะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนแปลงไป ทำให้คนห่างเหินออกจากศีลจากธรรมจากบุญจากกุศล จากสิ่งเหล่านี้จิตใจของเราก็เลยห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสอนลูกสอนหลานให้เข้าวัดก็ไม่ค่อยมีเวลา เพราะส่วนมากก็จะเอาชีวิตไปยุ่งกับการเรียน ไปในโรงเรียนอายุสองขวบไปฝากแล้ว บางทีก็โอ้ยไปเรียนในตัวจังหวัด ตื่นขึ้นก็ไปแต่โรงเรียน กลับมาก็ค่ำมืดแล้ว เด็กก็เลยติดอยู่กับการเรียนทีนี้บางทีก็ไม่ได้สนใจในศีลธรรม ฉะนั้นจึงบอกว่าเราทั้งหลาย อยากจะให้ลูกดีหลานดีเราจะต้องพยายามแนะนำพร่ำสอน ครูบาอาจารย์ท่านสร้างวัด สร้างสถานที่ ให้เราได้มาฝึกฝนอบรมพาลูกพาหลานเข้าวัด กลับไปบ้านมีโอกาสก็เข้าวัดมารักษาศาสนา ส่วนพระสงฆ์องค์เจ้าจะเป็นอย่างไรนั้นก็ ให้เราเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาวัด เป็นหลัก ถ้าเรารักวัด รักศาสนาเท่ากับว่าเรารักชีวิตของตัวเรา เพราะชีวิตของเราจะต้องรับผิดชอบชีวิตในโลกนี้ด้วยบุญกุศลคุณงามความดี จากทานจากศีลจากภาวนา ฉะนั้นเรามาตรงนี้เราจึงได้ทั้งทานในส่วนที่เป็นบุญ ทั้งศีล รักษาศีลห้าศีลแปด ภาวนาได้ฟังเทศน์ฟังธรรม เมื่อคืนทั้งวัน ทั้งคืน คิวอาตมาเทศน์ว่าฝ่าสางในว่าสัน มานั่งถ่ายตั้งแต่ตีสาม บ่มีว่างคิวบ่ว่าง อาจารย์จะมาประมาณแปดโมงว่าสัน โมงก็เอาวะ ก็เลยอยู่นี่ล่ะสิมาเว้าก็บ่คืออาจารย์สัมพันธ์ว่าไปเว้าได้เขาว่า ต้องเลื่อนเวลาไปฮอดแปดโมงว่าซั่น เอาไม่เป็นไรเนาะครูอาจารย์ท่านเดินทางมาก็ ถือว่าเราฟังก็ได้ประโยชน์นั่นแหละ ธรรมะ มีใครมาพูดมีใครมาแสดงก็ดีหมดนั่นแหละสิ่งที่ดีที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเราเนี่ย ฟังแล้วเราได้อะไรจากการฟังธรรมได้ปล่อยได้วางไหมมีความทุกข์ไหม ถ้าทำไปแล้วสิ่งใดที่จิตใจของเรามันเบามันสบายมันเป็นบุญ ทำแล้วจิตใจของเรามันวุ่นวายมันมีความเร่าร้อนมันเป็นบาป ดังนั้นเรารักษาจิตใจของเราไว้ รักษาใจของเราให้เยือกเย็นเป็นบุญเป็นกุศล แล้วคุณธรรมคุณงามความดีก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้ มาร่วมประพฤติร่วมปฏิบัติเป็นวันสุดท้ายก็คงจะไม่พูดอะไรมากเนาะมาพูดมาคุยกัน แสดงความชื่นชมยินดีกับญาติโยม ที่เดินทางมาส่วนมากก็มีแต่ญาติโยมที่มาจากจังหวัดศรีสะเกษเนาะ ตั้งแต่เขากำมาเลย ที่ซุ้มเดียวกันก็ว่าซุ้มเดียวกันอะไรอยู่หลายๆเนี่ย เคยพบเคยเจอกันประจำเนาะ ก็ถือโอกาสได้มา เห็นสถานที่ที่ตนเองเคยอยู่เคยอาศัยมาสร้างตั้งแต่รุ่นบุกเบิก ไพโอเนียหมดแหละ รุ่นยังไม่มีอะไรเลยนะปลูกต้นไม้ก็สร้างลานก็ถือว่าเป็นบุญอยู่ที่ปลูกต้นไม้ให้คนได้มาอาศัย มาประพฤติมาปฏิบัติ ก็คงจะมีบุญร่วมกันมาเนาะ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้เดินทางมาในงานวันบูรพาจารย์ทำสามีจิกรรม เพื่อรู้จักคุณค่าของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้แนะนำคำสอน ในส่วนที่เป็นบุญเป็นกุศลเราทั้งหลาย น้อมระลึกนึกถึงคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ ให้โอวาทให้ธรรมะให้แนวทางในการประพฤติในการปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้เราจะจดจำไว้ในจิตใจตลอดไปหลักธรรมคำสอนที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำคำสอน เราจะนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติตามสติปัญญาตามกำลังของพวกเรา ก็ขอให้บุญกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำ บำเพ็ญมาทุกหนทุกอย่างขอให้ท่านพระอาจารย์สมภพโสติปัญโยจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุยืนพรรษายาวหายจาก โรคภัยไข้เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นที่พึ่งของศิษยานุศิษย์ ให้ตราบนานเท่านาน และขอบุญกุศลที่เราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาจงย้อนย้อนกลับ มาถึงพวกเราทั้งหลายจงเจริญงอกงามไพบูลย์ ในศีลในธรรมในคุณงามความดีในหน้าที่การงาน ในการประพฤติในการปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ